สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาชมเสื้อโปโล 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเสื้อคนละปีกันนะครับ มาดูซิว่าความแตกต่างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เป็นป้ายสแกนทั้งคู่นะครับ Custom Slim Fit เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นปี 2023 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2021 ครับ ดูจากป้ายชื่อทรงก่อนเลยครับ Custom Slim Fit สังเกตนะครับ ตัวนี้เขาจะเย็บติดกับตัวคำว่า Polo Ralph Lauren เลย ส่วนปี 2021 นะครับ จะไม่เย็บติดกันนะ เนื่องด้วยปัญหานั้นเพื่อน ชื่อทรงปี 2021 ชอบหลุดครับ เพราะเขาเป็นด้ายแค่ 2 จุดเนาะ แต่นี้เขาจะเย็บแบบนี้เลยนี่ ติดกับชื่อแบรนด์เขาเลยนะครับ เพื่อนเรื่องกระดุมครับ นี่ อันนี้ปี 2023 ครับ สังเกต กระดุมจะมีความด้านกว่านะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่เพื่อกันลื่นนะ พอจับแล้วไม่ลื่นเหมือนปี 2021 นะครับ เทียบม้ากันนะ นี่ สองตัวนี้ปี 21 นี้ปี 23 นะ สังเกต ปี 23 จะรู้สึกเหมือนม้าจะสูงกว่านะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย ดีเทลก็จะละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ ตัวม้าตัวคนนะครับ เห็นเชือกไหม เชือกที่คล้องคอม้านะครับ ส่วนมากของปลอมทำไม่ได้นะ นี่ สีก็จะเข้มกว่า อาจจะเป็นที่การใช้งานด้วยครับ มาดูเรื่องคอปกครับ ก็ยังมีความคล้ายกันอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ คอปก ปกโปโลถือว่าเป็นปกที่สวยมากครับ อมตะถึงว่าเวลาจะผ่านไปนานก็ยังสวย มาดูเรื่องแขนกันครับ แขนก็ผมว่าไม่ต่างจากเดิมมากนะ การตัดเย็บทั้ง2ปีนะ ก็ยังคล้ายเดิมครับ มาดูที่ชายเสื้อกันบ้างครับ ยังคงคล้ายเดิมนะครับ การตัดเย็บ หน้าสั้นหลังยาวนะครับ ทำไมถึงหน้าสั้นหลังยาวนั้นเพื่อน โปโลเขาออกแบบมาเพื่อทำให้การใส่ทับในนะครับ เสื้อจะไม่หลุดออกจากเองนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีอีกหนึ่งของโปโลนะครับ การตัดเย็บชายด้านในนะครับ สังเกตมีความเปลี่ยนแปลงอยู่นะเพื่อน เขาเย็บละเอียดขึ้นน่ะ เห็นไหมเอ่ย ด้ายเขา ซ้อนละเอียดมากกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ Polo Ralph Lauren ปีเก่าปีใหม่นะครับ ผมเทียบให้ดูกันชัดๆเลยสำหรับใครที่ชอบเรื่องของ Polo Ralph Lauren นะครับ เพื่อนๆ ไปติดตามเพจได้ที่ Ralph Lauren Gentlemen Club นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้มุมซ้ายล่างเลยนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเพื่อนการดู Polo Ralph Lauren นะ นี่ป้าย care ครับเพื่อนๆ ป้าย care รูปตรงที่รูปเป็นใจนั้นเพื่อน สังเกตดีๆ ถ้าของแท้รุ่นใหม่ๆนั้นเพื่อน รอยปะเขาจะอยู่ใต้การเย็บนะ นี่ผมสังเกตหลายตัวแล้ว แล้วถ้าของปลอมเขารอยตัดเขาจะขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ย ก็คือแบบรายละเอียดเขาใส่ใจนั้นเพื่อน ลองไปดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนนี่ RN นะครับ รหัส 41381 เห็นไหม ก็มาดูที่นี่เลยเพื่อน ว่าตรงกันไหม นี่ RN 41381 นะครับ บางตัวของเลียนแบบนะ ตรงนี้กับข้างล่าง แท็กข้างล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ CA 56658 CA 56658 นะครับ นี่ตรงเป๊ะ ยิ่งถ้าเป็นป้ายสแกนนั้นเพื่อนดูง่ายๆเลย ถ้าสแกนขึ้น เป็นวันเดือนปีผลิตนะครับ ก็อันนี้ก็แท้แน่นอน แต่ถ้าสแกนขึ้น Authentic Check ก็มีโอกาสปลอมสูงครับ นะ โอเคครับสำหรับใครชอบเสื้อ Ralph Lauren ผมมีแบ่งทุกวันนะครับในเพจไปติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ